สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์กับคุณจัดชัยนามตาปีบรรณาธิการและเจ้าของคอลัมน์อ่านเอาเรื่องในนามของพี่ผักกาดหอมพร้อมทั้งดิฉันศลิลนาภู่เอี่ยมและทีมข่าวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะคะและที่พลาดไม่ได้คือ พี ที ที Group เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกันค่ะสวัสดีค่ะพี่ผักกาดหอม
สวัสดีครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการเลื่อนจริงๆนะคะคือเลื่อนกันเป็น step step เลยนะคะพอเริ่มต้นมีการเลื่อนในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญกันแล้วเนี่ยองค์คาพยพต่างๆก็เลื่อนตามไปด้วยเดี๋ยวเราไปย้อนดูกันหน่อยค่ะเริ่มกันที่ศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีการสั่งเลื่อนพิจารณากรณีที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งเรื่องไปให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาในการเสนอชื่อนายกซ้ำได้หรือไม่ที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรทีนี้พอมีการเลื่อนจากศาลแบบนี้ทั้งฝั่งของประธานรัฐสภาอาจารย์บรรณอก็เลื่อนการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันศุกร์ที่
ครับ
สี่ สิงหาคมออกไปก่อน พอเลื่อนมาสอง step แล้วพรรคเพื่อไทยก็ต้องเลื่อนเหมือนกันคือตอนแรกเนี่ยก็จะมีการแถลงในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือจะได้เห็นหน้าเห็นตากันในช่วงบ่ายๆของวันที่ สาม สิงหาคมปรากฏว่าก็เลยต้องขอเลื่อนออกไปก่อน สามเลื่อนละส่วนอีกเลื่อนหนึ่งนะคะนี่เป็นกระแสข่าวของคุณทักษิณชินวัตรที่ว่าอาจจะมีการเลื่อนกลับไทยหลังวันที่
ครับ
สิบ สิงหาคมที่ประกาศเอาไว้เพราะว่าคงจะต้องรอดูผลการโหวตเลือกนายกก่อนแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้เป็นกระแสยังไม่ได้มีการยืนยันอะไรเลื่อนต่อต่อกันมาเป็นทอดๆเลยนะคะพี่ผักกาดหอมคะดูแล้วเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์การเมือง
ครับ ครับผม ก็ <coughs> ก็ถือว่ายังปกติอยู่นะ เพราะว่ามันก็ถ้ามันเกิดมีปัญหาเนี่ย
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่วินิจฉัยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะก็
ค่ะ
ก็เลื่อนเป็น step step ไปนะ แต่ตรงนั้นไม่น่าแปลกใจ แต่ถ้าคุณทักษิณเลื่อนเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่
อืม
ผมว่าก็มีการพูดถึงเยอะอยู่พอสมควร เพราะว่าอย่าลืมนะว่าการกำหนดวันที่สิบเนี่ย มีคนถาม อ่า พรรคเพื่อไทยเหมือนกันว่า อ้าว แสดงว่าคุณทักษิณรู้แล้วใช่ไหมว่าจะตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้น ก็บอกว่าไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว เป็นเรื่องของ ครอบครัวชินวัตรเขาจะมากันเอง
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับพรรค
อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับตั้งรัฐบาลนะ
ค่ะ
พอทีนี้ พอจะเลื่อนแล้วเลื่อนทำไมในเมื่อไม่ได้เกี่ยวกับตั้งรัฐบาลเพราะว่าทุกอย่างมันเลื่อนหมดตอนนี้
อืม อืม
ถ้าเกิดคุณทักษิณเลื่อนด้วยก็แสดงว่ามันเกี่ยวกับตั้งรัฐบาล
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเลื่อนไปหลังวันที่สิบหก
ใช่ไหม ครับ
สิงหาคมนี้อาจจะยิ่งชัดเจน
ครับ
เพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเลื่อนนัดไปพิจารณาในวันที่ สิบหก นะคะ แล้วก็อย่างที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า
ฮะ ครับ
อาจจะมีน่าจะหลังจาก เอ่อ นั้นหนึ่งสัปดาห์ น่าจะได้มีการเคลื่อนไหวในเรื่องของความชัดเจนทางการเมืองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีคนใหม่ทีนี้มองเงื่อนเวลาค่ะพี่ผักกาดหอม
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
กว่าจะศาลจะนัดพิจารณาอีกครั้งว่าจะรับไม่รับอย่างไรเนี่ย
ฮะ
สิบหก สิงหาคม แล้วก็ยังต้องมีการนัดประชุมของท่านประธานวันนออีกนะคะ
ฮะ
คาดว่าน่าจะเป็นเมื่อไหร่คะของท่านประธานวันนอ
ก็เท่าที่ฟัง
ค่ะ
นะอาจจะเป็นวันรุ่งขึ้นเลยคือวันที่สิบเจ็ด
อ๋อวันที่สิบเจ็ดเลยอืม
ครับก็ คิดว่าประมาณนั้นนะก็คือผมผมคิดว่าคงไม่ลากยาวนะพอศาลวินิจฉัยปั๊บเนี่ยออกมาเนี่ยประชุมสภาก็สามารถนัดได้เลยนะเหมือนกับคราวที่แล้ว
อืม
ใช่ไหมที่นัดวันรุ่งขึ้นได้เลยอย่างเงี้ยก็คือก็ก็คงเป็น
ค่ะ
step นี้แหละฮะ
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างที่ศาลเลื่อนเนี่ยก็เหตุผลคือก็ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยเนี่ยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ
ฮะ
จะต้องมีการศึกษาอะไรกันเพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยคือมันออกมาแล้วมันไม่ ไม่มีอะไรที่ขัดต่อ เอ่อ
ครับ
ความถูกต้องหรืออะไรต่างๆ ใช่ไหมคะอืม
ครับเพราะว่ามัน มันเกี่ยวโยงกับการใช้อำนาจ
อืม
ของของขององค์กรการใช้อำนาจที่ที่ที่เป็นองค์กรหลักของประเทศนะ
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็องค์กรหนึ่งนะแล้วสภาสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภานิติบัญญัติก็อีกอันหนึ่งนะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ผมว่า คราวนี้นี่ศาลรัฐธรรมนูญก็ระมัดระวังตัวพอสมควรนะว่าการไปวินิจฉัยมติของที่ประชุมรัฐสภาเนี่ย
ใช่ ค่ะ
มันอาจจะ เกิดปัญหาขึ้นได้ในภายหลังแล้วก็อีกอย่างคือมันจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปเนี่ยคือพอที่ประชุมรัฐสภามีมติอะไรขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นว่าศาลรัฐธรรมนูญสามารถที่จะกลับ มติของรัฐสภาได้ซึ่งอันเนี้ย ผมมองว่าเขากังวลเรื่องนี้อยู่พอสมควรฉะนั้นเนี่ย การจะรับหรือไม่รับเนี่ยมันต้องมีคำอธิบายที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคือถ้า
อืม
ถ้ารับหรือไม่รับแล้วอธิบายไม่ชัดเนี่ยผมว่าคนสงสัยแล้วก็มันจะเป็นประเด็นต่อไปในอนาคตซึ่งซึ่งมันจะพูดถึงกันอีกมากเลย
ใช่ ค่ะ
นะฮะ
มันจะผูกพันไปในอนาคตอย่างที่บอกคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยบอกว่าคำร้องเนี่ยนะคะมีประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและมีประเด็นเชิงหลักการการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ ครับ ครับ
อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็เลยให้เลื่อนการพิจารณาคำร้องและให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญศึกษาข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต่อไปแต่ว่าอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้เลยสัปดาห์ที่แล้วค่ะพี่ผักกาดหอมก็คือ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องของการเลื่อนแต่อันนี้เป็นการแยกทางนะคะคู่รักเขาแยกทางกันแล้วระหว่างเพื่อไทยและก้าวไกลคือเพื่อไทยเนี่ยมีการแถลงใช้คำว่าชัดเจนมากๆก็คือขอถอนตัวออกจาก
ฮะ
เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมซึ่งการขอถอนตัวออกมามีการแถลงมีแถลงการเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศในช่วงนั้นกันค่ะ
ที่ประชุมแปดพรรคร่วม จึงมีมติส่งมอบภารกิจแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพรรคเพื่อไทย โดยเห็นชอบแนวทางให้พรรคเพื่อไทย หาเสียงสนับสนุนทั้งจากทางพรรคการเมืองนอกกลุ่มพรรคร่วมเดิม และสมาชิกวุฒิสภาได้ เมื่อได้รับมอบหมายภารกิจ พรรคเพื่อไทยจึงเดินหน้าเพื่อหาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมจากทั้งสมาชิกวุฒิสภา และจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยการเชิญหลายพรรคการเมืองเข้าหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นณที่ทำการพรรคเพื่อไทย และส่งตัวแทนรับฟังความคิดเห็นจากสมาชิกวุฒิสภา ทั้งเป็นกลุ่มและรายบุคคล พบว่านโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังคงเป็นเงื่อนไขหลัก ขณะที่บางพรรคและบางคนแสดงเจตนาอย่างชัดแจ้งว่า จะไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาลของพรรคก้าวไกลในทุกกรณี ในสถานการณ์เช่นนี้ พรรคเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล ขอถอนตัวจากการร่วมมือ และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่ เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ พรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสิน ขอยืนยันชัดเจนว่า เราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมเสียงให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสม และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน และยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชน ในภารกิจที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เราจะผลักดันการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ และก่อให้เกิดวิกฤต วิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศ โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ โดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรก ให้มีการทำประชามติ และจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อดำเนินการแล้วเสร็จรัฐบาล จะคืนอำนาจให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่ ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ขณะที่พรรคก้าวไกลโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก็มีการแถลงเหมือนกันนะคะหลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้แถลงเสร็จก็เป็นการแถลงขอโทษประชาชนละค่ะที่ไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลตามเจตจำนงของประชาชนได้ค่ะ
พรรคก้าวไกล ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ เราไม่สามารถผลักดันให้เกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่เคารพเจตจำนงของพี่น้องประชาชน ผ่านการเลือกตั้งได้สำเร็จ ดังที่พรรคเพื่อไทยได้แถลง ไปแล้วเมื่อตอนบ่ายนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทย จะ แยกจากพรรคก้าวไกลไปจัดตั้งรัฐบาลด้วยตนเอง ในการพูดคุยระหว่างตัวแทนของพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยเมื่อเช้านี้ นะครับ พรรคเพื่อไทย ได้แจ้งกับพรรคก้าวไกลว่า ต้องการที่จะขอออกจาก เอ็ม โอ ยู ที่เราได้ทำร่วมกันทั้งสองฉบับ นะครับก็คือ เอ็ม โอ ยู ในการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่างพรรคการเมืองแปดพรรค และ เอ็ม โอ ยู ที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลได้ทำร่วมกัน ในตอนที่ มีการพูดคุยเรื่องการเลือกประธานสภา นะครับทั้งสองฉบับ ประเด็นที่สองนะครับ ในการพูดคุยกัน พรรคเพื่อไทย ไม่ได้ มีการขอให้พรรคก้าวไกลพิจารณาถอย เรื่องการเสนอนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับและตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีการเจรจากันเรื่องนี้ นะครับโดยพรรคเพื่อไทยได้ให้เหตุผลว่านะครับ พรรคการเมืองเกือบทั้งหมดที่พรรคเพื่อไทยไปพูดคุยกัน ที่ผ่านมาไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล นะครับไม่ว่าจะมีเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่ก็ตาม
น่าสนใจนะคะท่าทีของทั้งสองพรรคไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลมีอันนึงเนี่ยดูเหมือนว่าจะไปคนละทางอยู่พอสมควรเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองพี่ผักกาดหอมคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าพอไปคุยกับสวไปคุยกับพรรคการเมืองต่างไม่มีใครเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองอันนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญที่
ครับ
การร่วมกับก้าวไกลเนี่ยลำบากนะคะตีความแบบนี้แล้วก็ยังบอกด้วยในแถลงการเนี่ยว่าจะเสนอชื่อคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีและจะไม่มีการ ไปยุ่งเกี่ยวไปแตะไปแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองส่วนคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกเพื่อไทยไม่เคยขอให้ถอยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเลยนะคะอันนี้ก็ดูเป็นสิ่งที่ดูมันขัดขัดกันอยู่พอสมควรไหมคะพี่
คือผม ข้องใจอยู่นิดหนึ่ง
อืม
คือ คุณชัยธวัฒน์เนี่ยก็พูดเรื่องว่าก้าวเพื่อไทยไม่เคยบอกให้ก้าวไกลถอยมหนึ่งสอง คือผมไม่รู้ว่าเขาจะเจตนาพูดคืออะไร
อืม
นะ <coughs> อ่า มันเหมือนกับ จริงๆมันเหมือนกับปมของก้าวไกลอยู่เหมือนกันในเรื่องหนึ่งสองนี่คือ คุณชัยธวัฒน์เองก็รู้นะว่าการที่เพื่อไทยเขาออกข่าวก็ไปพบกับห้าพรรคเนี่ยทุกพรรคพูดเหมือนกันหมด
ค่ะ
นะว่าไม่เอาพรรคที่แค่หนึ่งสองอันนี้มันชัดเจนเพราะว่า
อืม
<coughs> สาธารณชนนะเขารับรู้ข่าวสารนี้ผมว่าค่อนข้างกว้างขวางเยอะพอสมควรนะ
ค่ะ
ในการเจรจาระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลวันนั้นเนี่ยถึงถึงเพื่อไทยบอกว่าคุณต้องถอยหรือว่าไม่ถอยหนึ่งสองนี่ไม่จำเป็นต้องบอกแหละผมว่าไม่จำเป็นต้องบอกแต่ผมสงสัยว่าคุณชัยธวัฒน์มาพูดทำไม
อืม อืม อืม
นะคือไอ้เรื่องเนี้ยบางทีไม่จำเป็นต้องพูดแต่มันเหมือนกับมันมีปมบางอย่างนะฮะว่า
ค่ะ
อ่ามันเหมือนมันเหมือนมีปมเพราะหนึ่งหนึ่งสองนะเขาถึงต้องต้องมาเน้นเรื่องนี้คือผมมองว่าจริงๆลึกๆเขาอาจจะคิดถอยอยู่เหมือนกันแต่มันถอยไม่ได้เพราะอะไรหลายๆอย่างนะฮะ
ค่ะ อื ม มาไกลเลยมั้งนะคะ
อ่าก็เลยกลายก็เลยกลายเป็นว่าเขามาพูดในเรื่องที่ ไม่ค่อยจะเป็นสาระสำคัญนะคือถอยไม่ถอยนะเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลเองไม่ต้องมาให้เพื่อไทยสั่งว่าถอยหรือไม่ถอยใช่ไหมฮะคือเป็นเรื่องของคุณนะฮะฉะนั้นเนี่ยการมาบอกว่าเอาเพื่อไทยบอกว่าไม่ได้ไม่ต้องถอยไม่ได้บอกว่าให้ถอยอ่า
อืม อืม ไม่ไม่ขอให้ถอยเออ
แล้วยังไง
อืม
ถ้าคือถ้าเขาบอกว่าไม่ถอยแล้วคุณจะทำยังไง
อืม
นะ
อืม
ใช่ไหมแล้วถ้าเขาบอกว่าให้คุณถอยคุณจะถอยตามเขาไหม
ค่ะ
นะอันเนี้ยคือฟังแล้วเนี่ย มันชั้นเชิงการเมืองเนี่ยค่อนข้างจะจะจะน้อยนะฮะเวลาพูดจาอะไรเนี่ยทางการเมืองเนี่ยพอพูดออกมาแล้วเนี่ยผมมองว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันเห็นเลยว่าแกนนำก้าวไกลเนี่ย อ่าหนึ่งเนี่ย การการเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยคุณไม่สามารถดีลใครได้เลย
อืม
นะคุณชัยธวัฒน์เนี่ยสองแล้วก็ชั้นเชิงทางการเมืองเนี่ยถือว่ายังใหม่มากนะไม่รู้ว่าเวลาไปเจรจาเขาเนี่ยอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดนะจัดลำดับไม่ถูกนะฮะคือ
ค่ะ
ถึงเขาไม่บอกว่าคุณจะถอยหรือไม่ต้องถอยเป็นเรื่องของคุณคุณต้องถอยเองเหมือนกับที่ใครบอกนะวันก่อนจากจากพรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อไทยไม่ได้มี
อืม
หน้าที่มาแก้ปัญหาก้าวไกล
อืม
แก้ปัญหาประชาชนอย่างเงี้ยคือชั้นเชิงมันต่างกัน
ค่ะ
นะฮะพอฟังพอฟังแล้วเนี่ยมันเห็นเลยว่า อ่าวุฒิภาวะทางการเมืองอะไรพวกนี้มันมันมันไม่ได้คุณชัยธวัฒน์นี่ผมมองว่ายังยังไม่ถึง
อืม
นะฮะ
อืม
ก็อีกอีกอีกสักพักอะฮะ ต้องรอเขาแข็งแกร่งกว่านี้ครับผม
ต้องบ่มเพาะอีกหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนการแถลงของเพื่อไทยเนี่ยแหละค่ะ มีสิ่งที่เขาจะทำจากนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการตั้งสสรมาแก้ไขรัฐธรรมนูญ เสร็จแล้วก็จะมีการยุบสภาให้เลือกตั้งใหม่ อีกอันหนึ่งก็คือจะเอาเรื่องที่เป็นหลักกฎหมายสำคัญสำคัญที่จะร่วมผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียมนะคะ การปฏิรูปกองทัพกระบวนการยุติธรรมต่างๆ แล้วก็มีเรื่องสุราก้าวหน้าด้วย อันนี้ก็จะร่วมผลักดันก็เป็นการแถลงเนี่ยที่มีสองเรื่องนี้ที่เขาได้บอกไว้ว่าจะเป็นวาระที่สำคัญ แต่ว่าไอ้ที่ว่าจะ ตั้งสสรร่างรัฐธรรมนูญจะยุบสภาก็ไม่ได้บอกเหมือนกัน จะยุบเมื่อไหร่อย่างไร ซึ่ง
ฮะ
คิดว่าไม่น่าเร็ว กว่าจะได้เป็นแกนนำนี่ยากลำบากเหลือเกินใช่ไหมพี่ผักกาดหอมมองสองประเด็นนี้ยังไงคะ
ฮะ ครับครับ คือพอพูดถึงเรื่องการตั้งสรก็ยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ย มันต้องพูดถึงต้องต้องพูดถึงระยะเวลาปีสองปีสามปี
อืม
นะฮะคือมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคือขั้นตอนการแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐธรรมนูญหกสิบเนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนกว่ารัฐธรรมนูญหลายๆฉบับที่ผ่านมานะ
ค่ะ
คือมันจะมีประเด็นคุณจะแก้ประเด็นไหนบ้างเนี่ยมันมีอยู่สาม สี่ ห้าประเด็นเนี่ยถ้าถ้าคุณแก้เนี่ยต้องไปทำประชามติอีกต่างหาก
ค่ะ
นะฮะ กว่าคุณจะตั้งสสรได้คุณต้อง
อืม
แก้รัฐธรรมนูญให้ได้ก่อนเพื่อไปตั้งสสร
อืมอืม
คุณต้องขอเสียงสวได้เท่าไหร่แปดสิบ แปดสิบสี่เสียงให้ได้ก่อน
อืม
ถ้าสวแปดสิบสี่เสียงเห็นด้วยนะฮะสภาผู้แทน รัฐบาลฝ่ายค้านเห็นด้วยหมดอย่างนั้นไปแก้ได้
อืม
เนี่ยกระบวนการเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะฮะว่า คุณต้องมานั่งถกเถียงว่าแล้วคุณจะแก้ประเด็นอะไร นะไปแก้ประเด็นว่า ให้วุฒิ ไม่มีอำนาจที่จะ เลือกนายกเดี๋ยวมันก็หมดอยู่แล้วอีกสิบเดือนนะไม่จำเป็นต้องไปแก้นะฮะเพราะว่ามันเป็นไปโดยไอ้หมดโดยอายุบท
ค่ะ อืม อัตโนมัติอืมอืม
เฉพาะกาลของมันนะฮะ <coughs> ทีนี้ก็ไปดูว่าประเด็นอะไรที่ต้องแก้ผมก็ยังมองไม่เห็นว่าต้องไปแก้ประเด็นอะไรละ
อืม
มันหมดละเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย สภาผู้แทน ก็ไปแก้ไอ้ประเด็นเรื่อง เลือกตั้งเรื่องระบบเลือกตั้งอะไรก็ก็
อืม ค่ะ
ก็เอื้อกับทุกพรรคไปแล้ว
ไอ้ที่ ไอ้ที่กี่บัตรกี่ใบอะไรกันน่ะนะคะ
อ่าใช่ฮะก็เอื้อกับพรรคใหญ่ไปแล้ว
อืม
ตรงนั้นจบไปแล้วทีนี้มาดูว่าแล้วมันจะมีประเด็นอะไรเหลือให้แก้
อืม
นะซึ่งไม่มีการพูดถึงนะฮะ
อืม
แล้วตอนนี้พูดกันแค่ว่ารัฐธรรมนูญเผด็จการรัฐธรรมนูญเผด็จการ อำนาจสวต้องต้องตัดอำนาจต้องตัดสวทิ้งอะไรพวกนี้ คือสวชุดนี้พอหมดวาระเนี่ยมันจะมีสวชุดใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ทีนี้สวชุดใหม่มาจากไหนก็มีกระบวนการสรรหา
อืม
นะฮะจากระดับตำบลอะไรขึ้นมาจากสาขาอาชีพซึ่งมันจะแตกต่างกับ การเลือกของไอ้รสชอย่างสิ้นเชิงนะคือคนละเรื่องกันเลย ฉะนั้นเนี่ยถามว่าเราจะแก้ตรงไหนก็ไม่มีความชัดเจน
อืม
จะไปจะไปแก้ยังไง นะคือมันยาก
ค่ะ
อ่า
แล้วอาจจะกินเวลานานด้วย
ใช้เวลานานฉะนั้นเนี่ยเราเห็นว่าไอ้การแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแล้วยุบสภาเนี่ยคือมันเป็นการหาทางออกให้ตัวเองของพรรคเพื่อไทยที่จะเป็นรัฐบาลมากกว่าที่จะคิดไปแก้จริงๆนะฮะ
อืม อืม
คือมันมองไม่เห็น ทิศทางว่าตกลงคุณจะไปแก้สู่อะไร
แล้วทำไมเขาจะต้องมาโฟกัสกับตรงนี้ล่ะคะพี่
ก็ต้องหาทางออกให้ตัวเองเนี่ย
หาหาทางออกอืมอืม
เพื่อไทยเนี่ยโดนทัวร์ลงเยอะมากนะฮะว่า ทรยศก้าวไกล
ค่ะ
เขาถึงบอกว่าอ่าฉะนั้น หลังจากนี้ฉันไม่ได้ทรยศเขาหรอกเพียงแต่ว่าเสียงเขาไม่พอฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันมาทำเองทั้งหมดที่เขาที่ก้าวไกลจะทำเนี่ยอย่างเช่นเลิก
อืม อืม
เลิกเกณฑ์ทหารเลิก
สุราก้าวหน้า อ่า ปฏิรูปกองทัพ
จริงๆอ่ะ ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเพื่อไทยทำได้จริงก็เป็นการสกัด ก้าวไกลไปในตัวในการเลือกตั้งข้างหน้านะ
อืม เหมือนว่าเขาเป็นคนทำเองได้นะอา
นะอย่าลืมนะฮะว่า เลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ยก้าวไกลได้คะแนนเสียงจาก ชายไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบหก
ที่ไม่อยากเกณฑ์ทหาร
มหาศาลเลยนะฮะที่ไม่อยากเกณฑ์ทหารเนี่ยเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยถ้าแก้ตรงนี้สำเร็จเนี่ยต่อไปเสียงพวกนี้ก็แกว่งแล้วไม่ได้ไปเทไปพรรคใดพรรคหนึ่งนะฮะ
อืม
ถ้าเพื่อไทยสามารถทำ เงินคนชราเดือนละ สามพัน ได้ค่าแรง เจ็ดร้อยบาทได้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันจะมีอะไรเหลือให้ก้าวไกลไปหาเสียง
อืม
ใช่ไหมมันก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียว
ค่ะ
นะฮะเลือกตั้งครั้งต่อไป ก้าวไกลไม่สามารถที่จะหาอะไรมาหาเสียงได้แล้วนอกจากคำว่ารัฐสวัสดิการซึ่งก็ยังไม่รู้ว่า คุณจะใช้รูปแบบไหนกับหนึ่งหนึ่งสองอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วคิดว่าจะมีมวลชน
อืม
ที่เหลือถ้าสักเท่าไหร่ที่จะเลือกเพราะว่าที่จะเลือกก้าวไกลเพราะว่าให้ไปแก้หนึ่งสองผมมองว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คนที่เลือกก้าวไกลเพื่อให้แก้หนึ่งสองไม่ไม่ได้เยอะมากมันจะมีพวก
ใช่
สีส้ม hardcore แค่นั้นเองนะส่วนทั่วๆไปเนี่ยผมมองว่ามันมาจากสาเหตุอื่นเยอะอย่างเช่นเรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ย
อืมอืม เรื่องเกี่ยวกับปากเกี่ยวกับท้องด้วยนะคะ
ครับ
อืม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตา ก็อย่างที่พี่ผักกาดหอมว่า ไอ้เรื่องที่ยกการแก้รัฐธรรมนูญมา แล้วเดี๋ยวมีการตั้งสสรอะไรต่างๆเนี่ย เหมือนกับว่าหาทางออกตัวเองพอมีลมหายใจว่าอ่ะ
อ่า
ละเดี๋ยวเราก็จะได้มีรัฐธรรมนูญใหม่ อาจยุบสภาอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ แต่เชื่อว่าไม่น่าเร็ว
ครับ
เพราะกว่าเพื่อไทยจะพยายามพยุงการตั้งรัฐบาล
อ่า
ให้เริ่มต้นเป็นตัวเป็นตนได้ ณ เวลาที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
อ่า
ก็ยังต้องบอกว่าไม่ชัดเจนนะคะ มันยังไม่ได้มีการโหวตนายกอะไร แล้วมันจะเร็วเหรอคะ ที่เขาจะยุบสภาไม่น่าจะเป็นไปได้
อ่า คือเขาคาดว่าจะเลือก นายกได้ภายในเดือนนี้นะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยตัวครม.เองก็น่าจะจบได้สัก กลางกันยา
อืม
นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ปลายปลายกันยาก็แถลงนโยบาย
ค่ะ
นะนี่ก็กินไปละ แถลงนโยบายเสร็จมันมีงานสำคัญที่ต้องรอคืองบประมาณ
อืม
นะพรบงบประมาณก็ต้องคุณต้องทำอีกก็ทอดไปอีกสองสามเดือน
ก็ประมาณใช่
อ่าคุณหมอชลน่านพูดอยู่คำหนึ่งบอกว่า หลังจากตั้งรัฐบาลได้นะ ก็จะแถลงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเลย
อืม
แต่ กว่าจะเข้าวาระสภากว่าจะอะไรแก้เนี่ย คือมันวุ่นวายคือประเด็นเนี่ยมันประเด็นสายล่อฟ้านะแก้รัฐธรรมนูญผมมองว่ารัฐบาลจริงๆไม่ค่อยอยากแก้เท่าไหร่หรอกเพราะว่าแก้แล้วเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเนี่ยมันมันเขย่ารัฐบาลได้
อืม อืม อืม
นะคือ การตั้งสสรของเขาก็คือการซื้อเวลานั่นแหละมันไม่มีทางออกอื่นการแก้รัฐธรรมนูญนะคือไปตั้งสสรให้สสรสสรเป็นคนคิดใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะสสรก็ต้อง
ค่ะ อืม ค่ะ
ยกร่างรัฐธรรมนูญทั้งร่างเนี่ยใช้เวลาครึ่งปีหรือปีหนึ่งใช่ไหมกว่าจะเข้ากลับเข้าสภาอีก
อืม อืม อืม
คือแม้กระทั่งกระบวนการสรรหาสสรก็ต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือมันมันซับซ้อน
เผลอๆเลือกตั้งใหม่ <chuckles> ค่ะ
มันค่อนข้างเยอะฮะ นะฉะนั้นเนี่ยผมว่าสองปีสามปีไม่ไม่จบในสองปี
ค่ะ อืม
นะยืดเยื้อยาวนานนะเผลอๆก็ อาจจะไม่ได้แก้
อืม
ก็คือเพื่อไทยก็บริหารประเทศไป ก็อย่าให้ซ้ำรอยเดิมแค่นั้นเองนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณวัฒนาก็ยังอยู่ในคุกใช่ไหม
อืม
อ่านะก็คือตัวอย่างว่า
ค่ะ
อ่าถ้าบริหารประเทศแล้วมีคอร์รัปชันเนี่ยก็เต็มตัว
คุณบุญทรง คุณภูล สารผลอะไรจากจำนำข้าวก็ยังอยู่ใน
ภูมิสารผล ครับ ในคุกอยู่
เรือนจำ อยู่ในคุกอยู่นะคะ
ครับผมครับ
อันนี้ก็เป็นบทเรียนของเพื่อไทยว่ากลับมาครั้งนี้ก็ขออย่าให้มีภาพเดิมๆกลับมาด้วยแล้วกันค่ะ
ครับผม
ท่านผู้ชมคะจริงๆพรรคก้าวไกลและคุณพิธาเองเนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นชนักอยู่นะคะ ก็คือเรื่องที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญค่ะ กรณีที่ถูกร้องนะคะว่ามีการเสนอร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยเป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง เป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องร้อนที่คาอยู่
ครับ
พี่ประกาศหอมมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับ ผมมองว่าอันนี้คือเรื่องใหญ่มาก
อืม
แล้วก็มันจะชี้ชะตาการเมืองไทยในอนาคตด้วย
ค่ะ
อันนี้เราไม่ <coughs> เราไม่ไป วิพากษ์วิจารณ์ไอ้คำพิพากษาของของศาลรัฐธรรมนูญที่จะออกมานะฮะเพียงแต่ว่าผลของมันเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรบ้างนะ
ค่ะ
คดีนี้เนี่ย ทั้งพรรคก้าวไกลและคุณพิธาถูกร้อง นะฮะคือสองสองเลยคือคุณพิธากับพรรคก้าวไกล ใช้งหนึ่งสองไปหาเสียง
อืม
นะฮะ ถือว่าเป็นการล้มล้างล้มล้มล้มล้างการปกครองหรือเปล่านะ ทีนี้การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เราก็มาดูว่าตั้งตุ๊กตาว่า ถ้า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า เป็นการล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
นะฮะไอ้ประเด็นนี้เนี่ยจะไม่มีพรรคการเมืองไหนหยิบยกมาเพื่อไปใช้หาเสียงอีก
อืม อืม
นะแต่ถ้าศาลบอกว่าไม่ ไม่เป็นการล้มล้าง
ค่ะ
นะเป็นการใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญนะ สภานิติบัญญัติก็สามารถแก้กฎหมายได้อะไรตรงนี้นะ อ่า มันก็จะนำไปสู่ที่ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย พรรคก้าวไกลเนี่ยเขาจะหาเสียงเรื่องนี้เต็มตัวมากๆนะฮะ
อืม อืม
แล้วการเมืองไทยในการเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้กันที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่าง เอาหนึ่งหนึ่งสองกับไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองนะ
คือกลายเป็นสองขั้ว
ครับ
ขั้วเอากับขั้วไม่เอา หนึ่งหนึ่งสอง ไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ครับนี่ผมเคยถาม
อืม
เพื่อนที่เป็นเลือกพรรคก้าวไกล นะผมก็ถามเขาคำหนึ่งว่า อ่า คุณรู้สึกว่า คุณฉุกคิดอะไรบ้างไหมที่ก้าวไกลยอมทิ้งนโยบายทั้งหมดเลย เพื่อจะแก้หนึ่งสองอย่างเดียวให้ได้ นะเคยตั้งคำถามนี้ไหมว่าทำไมก้าวไกลถึง
อืม
<laughs> ทิ้งนโยบายดีๆของเขาเนี่ยสามร้อยกว่าสามร้อยนโยบายเนี่ย เพื่อเลือกแค่นโยบายเดียวคือหนึ่งหนึ่งสองถ้าไม่ได้หนึ่งหนึ่งสองเขาจะไม่เป็นรัฐบาล
อืม แล้วคำตอบคืออะไรคะ
คำตอบคือไม่มีคำตอบ
อา
คิดไม่ออก
อา
อันเนี้ยก็น่าสนใจนะว่า คนที่เลือกพรรคก้าวไกลเนี่ยเคยตั้งคำถามเรื่องนี้หรือเปล่าว่าพรรคก้าวไกลมีนโยบายเยอะมากเยอะแยะมากมาย
อืม ใช่
อย่างอย่าง ที่ยกเมื่อกี้ชายไทยสิบแปดถึงยี่สิบหกเนี่ย
อืม
เลือกพรรคก้าวไกลเพื่อไม่อยากเกณฑ์ทหารเนี่ย ทำไมเขาถึง ทิ้งนโยบายนี้ไปแล้วก็ไปให้ความสำคัญกับหนึ่งสองมากกว่าอย่างอื่นเพราะอะไร
อืมอืม
อ่าเป็นคำถามที่ ผมว่าอ่าคนเลือกพรรคก้าวไกลต้องไปหาคำตอบเอง
คำว่าทิ้งของพี่ผักกาดหอมเนี่ยคือนัยยะคือความหมายว่าเขาไม่ยอมถอยเรื่อง หนึ่งหนึ่งสอง เลยนะคะ
ใช่ครับ
โดยที่นโยบายอื่นๆที่ดีเนี่ยยังมี คือถ้าเขายอมถอย หนึ่งหนึ่งสอง หน่อยตัวเองเป็นรัฐบาลได้ มันผลักดันได้ง่ายกว่าในนัยยะคือแบบนี้นะคะ
ได้ ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นคำถามที่หลายคนก็ ก็ยังมีความสงสัยอยู่ว่าทำไมต้องยืนหยัดมากเลยกับ
อ่า
หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยจนทำให้ตัวเองลำบากลำบน
อ่า
ต้องแทบจะตกมาเป็นฝ่ายค้านในทุกวันนี้ถูกไหมคะพี่
อ่าฉะนั้นเนี่ย ไอ้คดีเรื่อง หนึ่งสองที่เอาไปหาเสียงเนี่ยมันจะสำคัญมากนะฮะถ้า
อืม อืม
คำวินิจฉัยบอกว่าไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
พรรคก้าวไกลก็จะเอาประเด็นเนี้ย ผมมองว่า จะหาเสียงกันกันแบบรุนแรงกว่า
อืม
ที่เคยหาเสียงครั้งที่แล้วนะหมายถึงว่าเขาจะมุ่งประเด็นนี้อย่างเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าจะมีคนเลือกเขาแลนสไลด์ถล่มทลายนะซึ่งก็ต้องไปวัดกันนะ
อืม อืม
อันเนี้ยมันก็เป็น อนาคตการเมืองที่มันจะเกิดขึ้นเราวิเคราะห์อย่างนั้นนะฮะว่าถ้าคำสั่งศาลเป็นแบบไหนเนี่ย
ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นนะคือลักษณะนี้นะฮะ
อืม ค่ะ ท่านผู้ชมคะ และทั้งหมดนี้คือรายการของเราประจำวันนี้ ห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์ กับคุณฉัตรชัยนามตาปี บรรณาธิการและเจ้าของคอลัมน์อ่านเอาเรื่องในนามของพี่ผักกาดหอม พร้อมทั้งดิฉันศลิลนาภู่เอี่ยม ทีมงานหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ และ พี ที ที Group เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน วันนี้เราทั้งหมดลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย